จ้า เพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้พบกับช่อง Laksamon ชาแนลด้วยจ้า มาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกเมื่อคืนนี้ว่ามันเป็นแบบใด ฝั่งทางพุ้นก็เป็นตม เมื่อคืนก็อาจจะมีน้ำขังแหน่ พัดเอาดินเอาหยังลงมาแหน่ นี่ค่ะ ฮะ ถ่ายคนผ่านไปผ่านมา ถ่ายคนถีบจักรยาน ขี่มอไซค์ไปสละ ก็แล่นไล่คัก มันเป็นแบบใด ระวังมื่นเด้อ นี่จ้ะ เมื่อคืนก็อาจจะมีน้ำค้าง แล้วก็มีดินมาถมหม่องท่อ บรรยากาศขี้ฝ้าก็ยังหนาแน่นอยู่ มื้อนี้ก็อาจสิตกอีก หลายจังหวัดอาจจะฝนตกลง หลายจังหวัดอาจจะมีฝนลง เพราะว่าฝนเนี่ยสิไปตกหลายจังหวัดอยู่ดอกจ้า แต่ทางประเทศลาว อะไรนะ สปป.ลาวก็ยังตกเมื่อคืนนี่ ตกจนได้หาจับอึ่ง ป๊าด ดอกกระเจียวคือดอกใหญ่แท้ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวใหญ่ งามบ่พี่น้อง ฝั่งนี้สิเป็นดอกน้อยลงมาแหน่ ว่าสิขยายก็บ่ทันได้ขยายอยู่ นี่ ดอกกระเจียวปลูกไว้เป็นทุกปี จะเป็นช่วงหน้านี่แหละ หน้าฝน นี่ใหญ่คัก บ่กินเด้ แต่สิไว้ประดับ นี่ ป๊าด ขี้ฝ้าหลายมื้อนี้ หลายจังหวัดนี่ฝนสิลงหลายอยู่ดอกจ้ะ พายุมันเข้าเนาะ เป็นหน้าฝนอยู่ แต่ว่าจะมีพายุเข้ามาแกมๆ แหน่ พู้ทางพุ้นก็เมฆลงมาบังหน่อยหนึ่ง อากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกลงอีกระลอกหนึ่ง นี่จ้ะ บรรยากาศรอบๆ บ้านนอกดาวน์ก็งามๆ เนาะ บ้านโมเดิร์น บรรยากาศรอบบ้านก็เหมือนเดิม แต่ว่ามื้อคืนนี้ โอ้ย ดิน มึงส่งน้ำสิท่วมอยู่ดอก ท่วมหน้าบ้าน เฉพาะหม่องนี้หม่องเดียว ดินก็หลาย มาอุดรูท่อ อุดรูท่อ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง Laksamon ชาแนลแหน่เด้อจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน